สวัสดีครับ สวัสดีสมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับหลายๆท่านนะครับ วันนี้ก็ จะเป็นของวันที่ 12 นะครับ วันแม่นะครับ สิงหานะครับ ก็ จะพามาชมนะครับ power ของ The Nine นะครับ power ของ The Nine นะครับ TN 2004 นะครับ ตัวเดียวกันนะครับกับ กำลังนะครับ ตัวเดียวกันนะครับ ตัวเดียวกันกับของเอกนันต์นะครับกำลังทรานซิสเตอร์คาปาหม้อนะครับกล่องนะครับ ตัวเดียวกันนะครับ แต่ตัวนี้เป็นของ The Nine นะครับ คือที่ไปที่มานะครับ เหมือนลูกค้าอยากได้2แท่นนะครับ ที่ไปที่มามาที่เดียวกันนะครับ ที่ไปที่มามาที่เดียวกันนะครับ ตัวนี้เป็นของเดอะไนนะครับ2004นะครับกำลังอยู่ที่2,400 วัตต์มันเหมือนกันนะครับ มีทั้งหมดอยู่2แท่นนะครับ เข้ามานะครับมีอยู่แท่นหนึ่งนะครับ ขออภัยนะครับ ราคาเท่ากันนะครับของเอกนันต์นะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับเป็นเดอะไน2004นะครับ เหมือนกันนะครับกับ ของ เอกนันต์นะครับ2004นะครับ ตัวเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็ 12,000 บาทนะครับ 12,000 บาทนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ตัวนี้นะครับ 12,000 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ตัวเดียวกันเลยครับของเอกนันต์นะครับพัดลมระบายความร้อนก็2ตัวนะครับ ทรานซิสเตอร์นะครับ มาดูทรานซิสเตอร์นะครับ แถวละ6นะครับ8แถวนะครับ มาดูนะครับ ครับ48ตัวนะครับ ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดอยู่48ตัวนะครับเนี่ย หม้อแปลงก็1ลูกนะครับคาปาก็8ตัวนะครับ ที่เคยรีวิวลงไปนะครับ ก็ตัวเดียวกับเอกนันต์นะครับกำลังก็มันเหมือนกันนะครับ สัญญาณเข้าก็จะเป็น XLR นะครับ สัญญาณเข้าก็เป็น XLR ทั่วไปนะครับ สัญญาณออกก็จะเป็นขั้วลำโพงนะครับ เหมือนกันนะครับทั่วไปนะครับ เหมือนกันนะครับ กับของเอกนันต์นะครับ นี่ครับ นี่นะครับตานี่ครับตานะครับนี่ตา นี่นะครับนี่ตานะครับ มาที่เดียวกันนะครับ ตัวเดียวกันนะครับ12,000 บาทนะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ มีตัวไหนที่มาได้ใช้งานก็สามารถมาแลกตีเทิร์นได้นะครับ ลูกค้านะครับ หลายท่านที่โทรมานะครับ ก็มาแล้วนะครับ ตัวเดียวกันนะครับ ของเอกนันต์นะครับ ก็รีบจับจองเข้ามาได้นะครับ18นะครับ18ข้างละ2ครับ เสียงกลางได้ถึงข้างละ4นะครับ18ข้างละ2ข้างละ3นะครับ 12,000 บาทนะครับ ราคาย่อมเยานะครับ ท่านไหนที่ต้องการก็ทักเข้ามาได้นะครับเนี่ยครับพัดลมก็ระบายความร้อนนะครับ ไฟเหมือนมันเหมือนกันเลยนะครับ ตัวเดียวกันเลยนะครับ ครับตัวเดียวกันเลยนะครับ 12,000 บาทนะครับ 12,000 บาทนะครับ แรงๆนะครับแรงๆนะครับเผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวมีสินค้าตัวอื่นก็พามาชมเรื่อยๆนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับ ตัวนี้ผมก็จะขับเบสนะครับข้างละ2ลองให้ลูกค้าได้ชมว่าเป็นไงบ้างนะครับนี่ครับ T 2004นะครับ T 2004นะครับ ตัวนี้ ส่งได้ทั่วไทยนะครับ ส่งได้ทั่วไทยนะครับ เหนือใต้ออกตกนะครับ ส่งได้หมดนะครับ ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็ส่งให้ได้นะครับ เช็คเครดิตก่อนโอนได้นะครับ มีตัวตนแน่นอนนะครับ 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 ไม่ต้องกลัวนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับคร่าวๆนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับออนเครื่องแล้วนะครับ ตัวนี้ขับเบสนะครับข้างละ2นะครับ ลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูนะครับ นะครับ ข้างเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับครับครับ นะครับ ตัวนี้ข้างเดียวนะครับ นะครับ เม็ดเดียวนะครับ รู้เรื่องนะครับ นะครับ แป๊บนึงครับครับแป๊บนึงนี่แป๊บนึงนี่ นะครับ ลองฟังใหม่นะครับ ลองฟังอีกนะครับ18ข้างละ2นะครับ นะครับ ไฟเม็ดเดียวนะครับ ขึ้นแค่เม็ดเดียวนะครับ ลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูนะครับ นะครับ เม็ดเดียวนะครับ ลองฟังน้ำเสียง นะครับ เม็ดเดียวนะครับ สบายนะครับใช้งานปกตินะครับไม่มีข้อแคกนะครับ ไม่มีข้อแคกนะครับใช้งานปกตินะครับ ใช้งานปกตินะครับTS นะครับ 2004นะครับสามารถขับ18ได้ข้างละ2นะครับข้างละ3นะครับเสียงกลางข้างละ4นะครับสบายๆนะครับของนะครับมาที่ เดียวกันนะครับมาที่เดียวกันนะครับนะครับ มาที่เดียวกันนะครับ ลูกค้านะครับเนี่ยครับจะได้เข้าใจตรงกันนะครับเนี่ยครับ เหมือนลูกค้ามีของอีกนานแล้วนะครับ2004แท่นหนึ่งเอาตัวนี้เข้าเหมือนกันนะครับกำลังเหมือนกันตัวเดียวกันนะครับเฟสอะไรเดียวกันหมดนะครับสำหรับพี่ที่ต้องการนะครับราคาแค่ 12,000 บาทนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับส่งได้ทั่วไทยนะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับ 0837398945 นะครับ 0837398945 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวมีสินค้าตัวอื่นก็จะพามาชมเรื่อยๆนะครับไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆนะครับหลายๆท่านที่เข้ามาอุดหนุนนะครับไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับ 12,000 บาทนะครับโทรเข้ามาสอบถามนะครับ ตอนนี้ก็ราคาขึ้นแล้วนะครับมือหนึ่งนะครับขึ้นนะครับประมาณ หลายพันนะครับหลายพันอยู่นะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ 12,000 บาทนะครับ สภาพก็ยังเดิมๆนะครับไม่เคยซ่อมนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ